วีดิทัศน์ประกอบผลงานบุคคลดีเด่น ประจำปี 2566 ประเภทพนักงานราชการดีเด่น ข้อมูลส่วนบุคคล นางสาวธิรนันท์ ปิยะ ชื่อเล่น แพรว อายุ 33 ปี วุฒิการศึกษา ระดับปวส วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา สาขาการบัญชี ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สาขาการพัฒนาชุมชน อายุการปฏิบัติงาน 5 ปี 11 เดือน บรรจุเป็นพนักงานราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2561 ในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมา ช่วยราชการสำนักงานเกษตรอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ระยะเวลาการปฏิบัติงาน 4 เดือน ต่อมาย้ายไปช่วยราชการสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ในฝ่ายงานสารบรรณ ระยะเวลาการปฏิบัติงาน 4 ปี 1 เดือน และปัจจุบันช่วยราชการสำนักงานเกษตรอำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ คติประจำใจความสำเร็จไม่จำเป็นต้องซ้ำทางใคร เพราะชีวิตและหัวใจบ่มเพาะมาต่างกัน อุปนิสัยส่วนตัว พูดเก่ง ยิ้มเก่ง ทำงานเก่ง และกินเก่งค่ะ ผลงานย้อนหลัง 3 ปี ระหว่างช่วยงานสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา งานสารบรรณ รับผิดชอบงานรับส่งหนังสือ งานเสนอแฟ้ม งานหนังสือราชการ และงานประสานงานหน่วยงานภายนอก งานจัดทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในสังกัดสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา จัดทำทะเบียนคุมหนังสือภายในภายนอก หรือทะเบียนคุมหนังสือส่วนกลาง ผลงานระหว่างช่วยงานสำนักงานเกษตรอำเภอ งานที่รับมอบหมาย งานธุรการและอำนวยการ งานการเงินบัญชี งานพัสดุ งานกองการเจ้าหน้าที่ งานประชุมต่างๆ งานมาตรการประหยัดพลังงาน งานอาคารสถานที่ งานโครงการอื่นๆ ของกรมส่งเสริมการเกษตร อาทิเช่น ช่วยงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ช่วยงานสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ T&V ช่วยงาน Field Day งานอื่นๆที่ได้รับเข้าร่วมกิจกรรม เช่น กิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวที่อำเภอบ้านเหลื่อม กิจกรรมเกษตรโคราชเกมครั้งที่ 1 กิจกรรมวิ่งยุคใหม่ New Normal งานจิตอาสาและกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่เข้าร่วม กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมร่วมบริจาคเลือดสภากาชาดไทย กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม กิจกรรมเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด-19 และกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย การประพฤติปฏิบัติตน การครองตน ครองคน ครองงาน ดิฉันเป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดหลักคุณธรรมเป็นชาวพุทธที่ดี มีน้ำใจ ซื่อสัตย์ต่อตนเองและเพื่อนร่วมงาน ไม่นิ่งดูดายในงานของตนเองและผู้อื่น มุ่งมั่นในงานที่ทำ และพัฒนาตนอยู่อย่างสม่ำเสมอ แนวคิดในการทำงาน คิดบวก มองโลกในแง่ดี มีความขยันอดทน มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมงาน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และเรียนรู้ไม่หยุดพัฒนาตนเอง ผลงานดีเด่น เรื่องที่ 1 การบริหารจัดการงานสารบรรณ ระหว่างช่วยราชการสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา มีหน่วยงานในความรับผิดชอบจำนวน 32 อำเภอ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอีก 54 หน่วยงานในจังหวัดนครราชสีมา ด้วยปริมาณงานกับระยะเวลาในการดำเนินงานที่จำเป็นต้องจัดการให้แล้วเสร็จภายใน 1 วัน มีขั้นตอนดังนี้ 1. ตรวจเช็คหนังสือราชการจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ SSNet กรม อีเมล สำนักงาน LINE และแฟกซ์ 2. เดินทางไปเสนอแฟ้ม ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาประสานงานหน่วยงานภายนอก 3. เริ่มงานลงรับหนังสือราชการ โดยเรียงลำดับความสำคัญจากหนังสือ ที่ด่วนที่สุด และแยกหนังสือ แต่ละกลุ่มฝ่ายอย่างถูกต้องครอบคลุมชัดเจนและเป็นปัจจุบัน 4. รับแฟ้มจากห้องเกษตรจังหวัดนครราชสีมาออกเลขหนังสือพร้อมประทับตาผู้อนุมัติ และเตรียมจัดส่งหนังสือให้หน่วยงานภายนอกภายในดำเนินการต่อไป ระยะเวลาในการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนขึ้นอยู่กับปริมาณงานของเอกสารและระยะทางในการจัดส่งเอกสารไปให้หน่วยงานนั้นๆด้วย ผลสำเร็จของงานทำให้เจ้าหน้าที่มีการวางแผนในการทำงาน รับผิดชอบงานภายใน1วันได้อย่างชัดเจนและเป็นระบบ และสามารถนำเวลาที่เหลือช่วยเหลืองานอื่นๆ ภายในหน่วยงานได้อย่างไม่กระทบกับหน้าที่งานของตนเอง เช่น ช่วยงานจัดเตรียมเอกสารสำหรับการประชุม ช่วยจัดเตรียมผูกผ้า จัดเตรียมสถานที่โต๊ะหมู่บูชาในวันสำคัญต่างๆ ผลงานดีเด่นเรื่องที่ 2 การเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายเงิน ระหว่างช่วยงานสำนักงานเกษตรอำเภอบัวลาย สำนักงานเกษตรอำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมาเป็นหน่วยงานระดับอำเภอ ภายใต้สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา มีตำบลในความรับผิดชอบ 5 ตำบล ซึ่งมีบุคลากรทั้งหมด 5 คน ประกอบด้วย เกษตรอำเภอ 1 คน เกษตรตำบล 3 คน เป็นข้าราชการ 2 คน เป็นพนักงานราชการ 1 คน ธุรการ 1 คน เป็นเจ้าพนักงานธุรการ คือดิฉันเอง ปริมาณงานส่วนใหญ่ คืองานธุรการและอำนวยการทั่วไป งานการเงินการบัญชี งานพัสดุ งานกองการเจ้าหน้าที่ งานเตรียมการประชุมต่างๆ งานมาตรการประหยัดพลังงาน งานอาคารสถานที่ รวมถึงงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานที่จำเป็นหลักของการเป็นธุรการระดับอำเภอ คือ งานการเงินและการบัญชี ซึ่งเป็นตัวชี้วัดให้เห็นถึงประสิทธิภาพการจัดทำงานของระดับอำเภอ ว่าอยู่ในระดับดีมากน้อยเพียงใด สามารถแบ่งออกเป็นการยืมเงินราชการ การเบิกจ่าย ในการฝึกอบรมและการประชุม การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ การเบิกจ่ายค่าสาธารณูปโภคต่างๆ การติดตามงานและเร่งรัดเบิกจ่าย จะนำเข้าวาระการประชุมสำนักงานประจำเดือน และการประชุมตามระบบกรมส่งเสริม เพื่อติดตามการเบิกจ่ายเงิน ให้เป็นไปตามแผนและระบบอย่างเคร่งครัด ผลงานดีเด่นชิ้นที่ 3 การบริหารจัดการการเข้ารับฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด-19 โรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นเชื้อไวรัสที่สามารถแพร่กระจายได้ระหว่างบุคคล ด้วยการสัมผัสใกล้ชิด และการพูดคุยไอจาม ส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ระหว่างนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้ส่งหนังสือสำรวจกลุ่มเป้าหมาย เข้ารับการฉีดวัคซีน มายังหน่วยงานสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในขณะนั้นมีนายกังสดาลสวัสดิ์ชัย เป็นเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ได้เล็งเห็นความสำคัญกับเจ้าหน้าที่ ในการปฏิบัติงานลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมเกษตรกร และใกล้ถึงช่วงฤดูการขึ้นทะเบียนเกษตรกร จึงมอบหมายให้ดิฉันเป็นผู้ประสานงานสำรวจกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฉีดวัคซีน ทั้ง 32 อำเภอ จำนวน 312 คน การบริหารจัดการ โดยดิฉันประสานงานทั้ง 32 อำเภอผ่านช่องทางไลน์เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ผลความสำเร็จที่เกิดขึ้น 1. เจ้าหน้าที่ภายใต้สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ได้รับการฉีดวัคซีนจำนวน 3 เข็ม เข็มที่ 1 เข็มที่ 2 ได้รับการฉีดวัคซีนซีโนแวค และเข็มกระตุ้นที่ 3 ได้รับการฉีดวัคซีนโมเดอร์นา 2. เจ้าหน้าที่ภายใต้สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา มีความมั่นใจในการออกพื้นที่ปฏิบัติงานมากขึ้น 3. ตอบสนองนโยบายของรัฐ ฉีดวัคซีนเพื่อชาติ การนำไปใช้ขยายผลได้ 1. ใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการงานอื่น ๆ ที่ต้องการความเร่งด่วน 2. ได้เรียนรู้การดำเนินงานและการประสานงานระหว่างหน่วยงานภายนอก 3. ทำให้เจ้าหน้าที่มีประสบการณ์ในการวางแผนเพื่อรองรับนโยบายเร่งด่วนที่เกิดขึ้น 4. ฝึกการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในการทำงานและทักษะการตัดสินใจ สุดท้ายนี้ดิฉันมีความเชื่อว่า รอยยิ้มและการไหว้เป็นสิ่งที่มีค่าและปราศจากต้นทุนที่ดีที่สุด และขอฝากคลิปสั้นๆ น่ารักๆไว้ทิ้งท้ายด้วยนะคะ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรี แม่ยามแม่ยิง